การเดินทาง สองพัน กิโลเมตร หยาดเหงื่อจากเวียดนามสร้างความประทับใจที่ประเทศไทย ความภาคภูมิใจภายใต้ชื่อ rotecvietnam เราขอแนะนำผลงานชิ้นเอกสองรายการของเรา เครื่องอัดไฮดรอลิกแนวนอน และเครื่องย่อยเพลาคู่ ซึ่งผลิตขึ้นตามคำสั่งซื้อพิเศษจากพันธมิตรชาวไทย ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบห้า วันที่ผ่านมา คือการทุ่มเทและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ของทีมวิศวกร rotecvietnam และเมื่อวันที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกห้า รถบรรทุกที่บรรทุกสุดยอดผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้ ได้เสร็จสิ้นการเดินทางเกือบ สองพัน กิโลเมตร เพื่อไปหาเจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทีมช่างผู้เชี่ยวชาญการผลิตของ rotecvietnam กำลังดำเนินการตรวจสอบขั้นตอนสุดท้าย การเชื่อมต่อสายไฟ ใส่น้ำมันไฮดรอลิก เตรียมพร้อมจะจุดไฟให้เครื่องจักรทั้งสองชุดนี้ เข้าสู่การทำงานที่มั่นคง ขอเชิญชวนทุกท่านรับชมช่วงเวลาตกแต่งสุดท้าย ก่อนการส่งมอบอย่างเป็นทางการในวิดีโอนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการโซลูชันการอัดก้อนแบบอัตโนมัติ กำลังการผลิตสูง ช่วยประหยัดแรงงาน ประหยัดไฟฟ้า และประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ โปรดติดต่อ rotecvietnam ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อมูลติดต่อ บริษัท rotecvietnam จำกัด เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท rotec